สวัสดีครับ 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 ครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายวิดีโอ พระชุดสวยเทพ เก้าโค้ดล้วนๆนะครับ ก็จะให้ดูก่อนนะครับว่าเก้าโค้ดการตอกเก้าโค้ดตำแหน่งแต่ละองค์จะตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับในการตอก คนละทีกันนะครับ ตอก ไม่เหมือนกันครับอ่าแล่แล่ครับดูนะครับ การตอกพระแต่ละองค์ก็ ซ้ายมั่งขวามั่งนะครับไม่เหมือนกันผมก็จะจับมาทีละองค์นะจับมาจับมาทีละองค์ผมจะใส่ซอกไว้ทีละองค์ เก้าองค์นะไม่ใช่เก้าองค์เก้าโค้ดสิบองค์นะผมจะ พยายามถ่ายให้จบภายในคลิปเดียวให้สั้นที่สุดนะครับ ก็ท่านไหน ชอบองค์ไหนองค์ที่เท่าไหร่ก็แจ้งมาหลังไมค์นะครับ ครับส่วนท่านไหนคิดว่า เหมาหมดเลย ก็คุยมาผมก็พร้อมคุยนะครับ ปกติเก้าโค้ดทุกทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีราคา เพราะว่าคนไทยเราก็ถือกันนะเลขเก้า เก้าหน้าเจริญก้าวหน้าเก้ามงคล เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ก็ไม่ว่าคนไทยคนอื่นประเทศอื่นเขาก็ถือกันเหมือนกันนะครับเลขเก้า ก็ทำให้โค้ด เก้าตัว ก็มีราคา สูงกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยไหมอ่ะ ไม่นิดหน่อยใช่ไหม ผมเคย ทราบมานะครับก็ ไม่พูดดีกว่านะเเดี๋ยวไปกระทบผู้อื่นคือสูงมากครับสูงมาก เยอะๆหลายพัน นะครับ <laughs> เกินเกินห้าพันหกพันนะครับ เจ็ดแปดพันก็มีแต่ว่าไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้เช่าซื้อนะครับ ส่วนของผมเองวันนี้ก็ ผมคัดจากสวยเทพนะครับมาเป็น สวยเทพเก้าโค้ดก็คือ สวยเทพก็คือสวยอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้วเป็นพระที่เก่าเก็บไม่ผ่านการบูชานะครับเก็บมานานนะครับเก็บอย่างดีแล้วก็มาคัดเอาเฉพาะเก้าโค้ดออกมาผมก็มีไม่กี่องค์หรอกครับ ก็มีอยู่นิดหน่อยนะฮะ ก็เอามาแบ่งปัน ให้สำหรับคนที่นิยมชมชอบพระที่เป็นเก้าโค้ดผมจะดูทีละองค์ทีละองค์หยิบมาทีละองค์นะครับ แล้วก็จะใส่ซองไว้ อ่าจะให้ดู พยายามจะไม่ไม่อธิบายอะไรเยอะแล้วนะครับจะจะหมุนให้ดูพระอย่างเดียวนะครับจะพูดนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าคลิปที่มันผ่านมาก็พูดไปเยอะแล้ว ก็คนที่ดูตามก็สามารถเอาไป ดูพระองค์อื่นๆจากท่านอื่นได้ไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะครับแต่ว่าพยายามดูตำหนิต่างๆที่ผมพูดในคลิปไว้นะครับท่านก็จะปลอดภัย ไม่ไม่เจอพระเกนะครับ โอเคเริ่มองค์ที่หนึ่งนะครับ ผมหยิบองค์นี้แล้วกันอยู่บนสุด นะครับ ชัดไหมอ่าโอเคน่าจะได้เลยนะ เก้าโค้ดนะครับอันนี้ ชัดมากนะครับตอกจมทุกโค้ดนะครับ ติดหมูเต็มๆนะฮะ อ่าด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ดูฟอร์มพระรูปทรงพระนะครับสวยมากนะครับเพราะว่า คัดสวยเทพมาเป็นเก้าโค้ดนะครับดูหน้าดูข้างนะครับ ครับเม็ดเกินหลุมบ่อแทบมองไม่เห็นนะแทบไม่มีนะฮะเพราะว่าคัดแล้วคัดอีก ดูนะครับ ติดทุกจุดนะจุดสำคัญจุดตายต่างๆมีหมดนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินหาครับอยู่ที่ผมที่เดียวสั่งมาได้เลยนะครับ แท้สวยครับไม่ต้องเดินให้ขาลากไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องวัดดวงนะครับซื้อผมไม่ต้องวัดดวง ได้แท้แน่นอนนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ชุดที่คัดมาสิบองค์นี้ก็จะเป็น ยาดำเดิมๆก็ยังอยู่นะครับก็จะ เป็นพระเดิมว่าง่ายคือพระเก่าเก็บเดิม สวยจัดสวยจริงนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับประมาณนี้นะ อันนี้อีกรอบหนึ่งครับดูข้างนะครับดูการเก็บงานดูจมูก แก้มปากหน้าผากตานะครับ มือจีวรบัวนะครับ อ่าครับโอเคองค์ที่หนึ่งผม ผมก็จะ หยิบใส่ซองไว้อย่างนี้นะครับ ครับองค์ที่หนึ่ง ผ่านไปผมก็จะวางไว้นะครับ องค์ที่สอง มามาดูกันเลยนะครับ ด้านหลังให้ดูโค้ดก่อนนะครับ โค้ด ตอกเต็มโค้ดนะครับ จมเข้าไปในเนื้อครับติดหมูทุกตัวติดทุกสัดส่วนของโค้ดนะครับ ก็รูปทรงด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ อ่าทรงนี้องค์นี้ก็จะค่อนข้างที่จะหนานะครับ แยกออกดีกว่าไหมอ่ะ อืมผมผมชอบพระหนานะครับบางทีผมไม่ได้ดูดีไม่ได้ ก้าวโค้ดยังไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกแบบ ไม่ได้เลือกเก็บส่วนตัวครับก็ดูเป็นพระอืมแต่อัดวิดีโอแล้วก็ ไม่เป็นไรอ่ะ อ่าเรื่องมาวางแล้วก็ต้องก็ต้องตามนี้นะครับปกติถ้าผมยังไม่อัดผมจะต้องแยกเก็บไว้ผมส่วนตัวผมเป็นชอบพระหนาๆครับ เนี่ยชอบหนาๆอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับอ่ะดูก่อนครับ มาดูพระกันครับด้านข้างนะครับ ร่องรอยตะไบนะครับ อ่าดูผิว ที่เกิดจากการหล่อนะครับ หลุมบ่อมีบ้างเม็ดเกินมีนิดๆหน่อยๆครับน้อยมากไม่ระคายเคืองสายตาดูรูปทรงพระที่สวยงามครับสวยจริงๆครับ ไม่รู้จะหาอะไรมาติ จมูกโด่งๆนะครับไม่มีบิ่นไม่มีหลุด ไม่มียุบนะครับ ครับ บัวคมๆนะครับ นะครับองค์ที่สอง สวยเทพเก้าโค้ดนะครับองค์ที่สอง หยิบ ต่อไปก็ ก็เป็นองค์ที่สามนะครับ นี่ก็เก้านะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ รอยเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ จนมาถึงด้านข้างนะครับ ก่อนก็จะได้เห็น จมูกโด่งๆนะครับ ดูผิวของ ดูพื้นดูผิวครับมีเกินนิดนิดหน่อยๆครับบางๆครับ แต่โดยรวมถือว่า สวยสุดยอดนะครับ เก็บได้ดีสุดๆเก่าเก็บมานานนะครับ ด้านข้างด้านนี้ครับ ครับดูนะครับด้านล่าง รอยเครื่องมือรอยตัดจากช่อนะครับ ด้านหลังอีกรอบหนึ่งอ่ะ ไม่ดูดูด้านข้างอย่างตะกี้ ครับ <coughs> นี่ก็เป็นองค์ที่สามนะครับ เก็บนะครับ เพราะว่าจะ ทำเวลานะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไป แต่ก็ ให้จบภายในคลิปเดียวนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับ มาดูกันเลยนะ เหมือนกันนะอันนี้ตอกโค้ดแบบ สวยมากนะครับเรียงแถวเดียว จมเข้าไปในเนื้อเห็นหมูเต็มเต็มตัว ครับชัด ทุกโค้ดนะครับ สวยมากครับองค์นี้มาดู ด้านข้าง จมูกโด่งๆครับการเก็บงานด้านข้างเรียบร้อย ครับสวยมากครับ จุดตายต่างๆมีครบนะครับมีหมดนะครับ ไม่ขาดนะครับ สวยครับสวยมาก ไม่อายใครครับถือไปไหนไม่อายใครองค์นี้สวยจริงๆประกวดได้ทุกองค์ที่เลือกมาสิบองค์เนี่ยประกวดได้หมดเลยนะ ถ้าผมเป็นกรรมการผมก็คงต้องหนักใจ นี่ครับ องค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่ผ่านไปนะครับอ่าดู ก่อนใส่ ก็มาดูองค์ที่ห้าครับ เนี่ยครับ ตอกเก้าโค้ดนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกองค์ก็ยาดำเดิมยังอยู่นะ สวยมากนะครับนี่ดูนะ เรียบร้อยงานดีครับเพราะเป็นพระที่คัดแล้วคัดอีกครับดูด้านข้าง ดูหน้าพระดูจมูกนะครับ เนื้อเกินมีบ้างนิดๆหน่อยๆบางๆนะครับไปเป็นธรรมชาติของการหล่อครับ บัวคมสุดๆนะครับ ดูด้านข้างด้านนี้นะครับ หน้าสวยหน้าดีไม่มียุบไม่มีหายนะครับ ด้านหลังเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยมากครับงานดีมาก อาจารย์สมัยก่อนท่านก็ นะ ฝีมือจริงๆสมกับเป็นมือหนึ่งฮะ ในการหล่อ เพราะว่าท่านหล่อวัดช้างให้มาแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับเก็บก่อนนะครับ อ่าองค์ที่หกครับต่อไป นี่ครับอันนี้ก็ตอกตอกสองแถวฮะเนี่ย อ่าด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับอืม แถวสี่กับแถวห้านะครับ มีรอยเครื่องไม้เครื่องมือให้เราเห็นนะครับดูด้านข้างนะครับมีรอยเครื่องไม้เครื่องมือ ดูหน้าพระนะครับ จมูกโด่งปิดนะครับ สัดส่วนต่างๆมาครบมาเต็มเต็มองค์นะครับ เข้าลักษณะหมดนะครับ ดูทรงพระนะครับสวยจริงๆ ดูนะครับ ไม่รู้จะหาอะไรติอยู่ที่ ชอบแบบไหนมากกว่านะครับตอนนี้ แต่ละคนชอบแบบไหนชอบองค์ไหน เพราะว่าไม่ใช่ว่าคนเลือกพระอย่างเดียวพระก็เลือกเจ้าของด้วยนะครับ ครับต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับอ่ะนี่ครับ ดูนะครับ ตัดสินใจไม่ถูกสวยทุกองค์ ครับ ผมก็ถึงก็ถ้าเป็นผมผมก็ต้องเหมาหมดนะฮะ มาอย่างนี้ อ่าด้านข้างนะครับดูสิครับอ่ะ จะติยังไงครับมาดีขนาดนี้ ดูหน้าดูหูปากจมูกตาหน้าผากจีวรบัว พื้นผิวนะครับดูนะ ติอะไรฮะ สุดๆนะครับ สุดจริงครับ ไม่สุดไม่ใช่เราแล้วครับ ก็ท่านไหนยังติพระผมได้ผมก็ สุดแต่ใจจะบรรยายครับ <laughs> ใจใครใจมันนะครับ ผ่านไปครับ องค์ที่แปดนะครับ ครับอันนี้แถวเดียวเรียงมาเลยนะครับเก้า ดูด้านข้างนะครับ หนาๆล่ำๆตามแบบฉบับของวัดคอกหงนะครับ ดูด้านข้างสวยงามนะครับ ดูหน้าดูจมูกครับหน้าผากปากแก้มนะครับ ฟอร์มเต็มครับ บอกได้เลย ด้านนี้นะครับ หลังอีกทีหนึ่ง สวยนะสวยทั้งหน้าและหลังครับ ห้อยได้โชว์ได้นะครับไม่อายใคร ก็ อ่ะเก็บอ่ะดูก่อนอ่ะดูก่อนแล้วค่อยเก็บนะครับ แล้วก็ท่านท่านที่เป็นลูกค้าเก่านะครับ จากจากราคาที่ผมตั้งไว้เนี่ย ผมลดให้อีกนะครับ ถือว่า ให้พิเศษสำหรับคนที่ ที่เป็นลูกค้าเก่าผมนะครับ อ่าจากราคาที่ที่ ที่ที่ที่ผมตั้งใจที่จะแบ่งปันให้นะฮะ ถ้าเป็นลูกค้าที่เคยซื้อมาแล้วคุยมาอีกผมลดให้อีกครับอ่าเอาอย่างนี้แล้วกันพิเศษของพิเศษ องค์ที่เก้าครับ องค์ที่เก้า มาดูองค์ที่เก้า องค์ที่เก้า เก้าโค้ด ดูการตอกดูด้านหลังครับสวยงามขนาดไหนนะครับ มาข้างนะครับ ต่อได้ดี นะครับ งานดี ชื่นชมอาจารย์สมัยก่อนนะครับที่ท่านทำ ดูครับดูด้านหน้าครับ ลักษณะจุดตายจุดเด่นต่างๆที่เราจะต้องรู้มีอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ องค์เดียวเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ ห้อยองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับ แล้วก็ สวยๆอย่างนี้ก็จะหาไหนครับ <laughs> เหมือนเดิมฮะเพราะว่าคัดแล้วคัดอีก เก้าโค้ดด้วยสวยด้วย สวยเทพเก้าโค้ดครับ สวยเทพก็คือคัดจากสวย มีอยู่แล้วก็มาเป็นสวยเทพเก้าโค้ดก็คือคัดจากสวยเทพอีกทีหนึ่งมาเป็น สวยเทพเก้าโค้ดนะครับ เนี่ยครับ ดูก่อนเก็บนะครับ ก็องค์ที่สิบองค์สุดท้ายนะครับ เก้าโค้ดนะครับตอกแบบนี้ฮะแต่ละองค์จะตอกไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับด้านข้าง ดูหน้าพระนะครับ ท่านไหนดูแล้วยังลังเลก็ กลับไปดูองค์แรกๆต่อนะครับองค์มาดูองค์แรกๆองค์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ผมให้อยู่ในคลิปเดียวให้จบ อาจจะยาวหน่อยนะฮะแต่ว่า คลิปเดียวได้ดูสิบองค์นะครับแล้วก็ชอบใจองค์ไหนก็ทักมา ครับตอบทุกคนนะฮะ ก็พระเก่าเก็บดีขนาดนี้สวยขนาดนี้ท่านจะไปหาที่ไหนเดินไปเถอะครับเดินถ้าคิดว่าจะหาเดินเดินหาได้ ก็เหนื่อยหน่อยนะครับถ้าจะดูในกลุ่มในเฟซก็ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ เป็นธรรมชาติของพระสวย โค้ดสูงโค้ดเยอะก็จะมีราคานะครับ แต่วันนี้ ผมก็แบ่งปันให้ในราคาที่ ไม่แพงสำหรับผมฟังเลยว่าไม่แพงครับท่านเป็นลูกค้าเก่าเคยซื้อเคยเช่ากับผมก็ลดให้อีกนะครับ ก็ตามนี้ครับสิบองค์ถูกใจองค์ไหนทักมาครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ